นะแท้จริงแล้วเนี่ยต้นอ้อนั้นเป็นเครื่องหมายของสติ
อืม
ทานอย่างมีสติอย่างรอบคอบนะก็ไม่เป็นอันตราย
คือระมัดระวังไม่ให้หลง
ใช่ใช่
อาจารย์คะแล้วน้ำที่อยู่ในบ่อก็ถ้าจะพิจารณาก็เหมือนรูปรส
ใช่ก็ใช่ใช่ก็เป็นความหมายนั้นสิ่งที่เราเสพในโลกใบนี้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทำทุกอย่างเนาะเสพอย่างไม่มีสติก็คือลงไปให้อสูรทำร้าย
กลิ่นเสียงใช่ไหมคะ
นะเป็นเหยื่อของพญามารเสพอย่างมีสตินั่นก็คือนะรู้จักใช้อุปกรณ์ใช้ตัวช่วยใช่ไหมอ๋อนั่นคือเป็นสัญลักษณ์ของการมีสติ
ค่ะ
ฉลาดในการที่จะเสพสิ่งต่างๆเหล่านี้
ทุกวันนี้ขนาดอาจารย์บอกเรื่องสตินะคะบางทีก็ยังแบบ กล้วยก็ยังมีอาจารย์ไม่ได้แบบมีเครื่องมือเลยมีเครื่องมือแต่บางทีก็ไม่ได้ใช้ก็มีแบบ
แล้วนั่นก็กลายเป็นว่าเป็น เนื่องจากพญาวานรใช้ไม้อ้อในการดื่มน้ำนะ
อืม
หมู่บ้านแห่งนั้นตอนหลังพื้นที่ตรงนั้นกลายเป็นหมู่บ้านก็เลยได้ชื่อว่านาลกะปานะก็หมู่บ้านนี้มีตำนานอย่างนี้
นารกะแปลว่า
นั่นแหละ ต้นอ้อ
ต้นอ้อไม้อ้อ
ปานะ
ปานะก็คือน้ำ
การดื่มน้ำ
น้ำ
อ๋อ
น้ำดื่มใช่
ปานะ
เพราะพญาวานรใช้ต้นอ้อดื่มน้ำในที่บริเวณนี้ที่บริเวณนี้ก็เลยได้ชื่อว่านาลกะปานะกลายเป็นหมู่บ้านขึ้นมาอีกหลายพันปีต่อมา
อ๋อ แล้วพระพุทธองค์ก็กับพระสาวกก็ไปที่แห่งนี้ใช่ไหมคะ
หลังจากนั้น ก็มาที่เหตุพระสูตรเหตุเกิดของพระสูตรนี้ก็ปรากฏขึ้นที่นี่
อ๋
อืมเลย
นี่ก็ในส่วนของที่มาและความเป็นมา
อ อืม
เขาชื่อหมู่บ้าน
ของหมู่บ้านนาลกะปานะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะเราเห็นว่ามีความหมายที่ดีเนาะเป็นประโยชน์ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟัง
แต่เหมือนว่า
ใช่
แบบอาจารย์พาย้อนไปในครั้งพระพุทธกาลนะคะว่าเหตุเกิดตั้งแต่สมัยนู้นแล้วก็มาสมัยพุทธเจ้าแล้วก็เหมือนพวกหนูได้เข้าไป อยู่ใน วงของพระภิกษุท่านนะคะ
นะก็ถือว่าเราชักชวนท่านผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการว่ามาเรามาระลึกชาติกัน <laughs> เรามาย้อนอดีตกันนะมาทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ในวันนั้นกันหลังจากนั้นเนี่ยบทสนทนาเริ่มต้นของการแสดงธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าในวันนั้นก็คือปรารภเรื่องกุลบุตรผู้มีชื่อเสียงออกบวช
ชื่อเสียง
เนาะนึกชื่อใครได้บ้าง
ท่านอนิรุทธะ
อนุรุต
อาจารย์แสดงว่า
แหมมาซะอย่างดีเลย
ยังไม่ แสดงว่ายังไม่แม่นยังไม่แม่นต้องกลับไปอ่านอีกหลายพระสูตร
ใช่
อืม
ท่านอนุรุตเนี่ยที่ดังๆนะในที่นี้เนี่ยได้เอ่ยถึงหลายท่านด้วยกันนะท่านตินานึกถึงชื่อใครได้บ้าง
ค่ะ
พระโกฏัญญาค่ะ
ท่านโกณทัญญะ
ค่ะ
คนละองค์กับท่านอัญญาโกณทัญญะนะ
อ้าวเหรอคะหนูเข้าใจว่าเป็น <laughs> โป๊ะแตก
<laughs> เมื่อกี้อาจารย์ถามน่าจะหาชื่อง่ายๆ
ใช่
กะว่าดีดังสุดแล้วนะ
เลยเนาะ
โอ้ดังสุดแล้วเพิ่งผ่านช่วงเข้าพรรษามาหนูแบบนี่แหละ
น่าจะใช่ใช่อรรถกถาบอก คนละองค์ ท่านได้ชื่อว่าท่านอัญญาโกณทัญญะไปแล้วไม่ใช่โกณทัญญะเฉยๆหลังจากที่ตรัสรู้
อื ม
เรียกอัญญาโกณทัญญะไปแล้ว
หนูตั้งใจว่าต้องเป็นท่านอัญญาโกฏัญญะแน่
เนาะ
ค่ะ
อรรถกถาอธิบายไว้ว่าคนละองค์กัน
อาจารย์
อ
อาจารย์คะตอืนแรกอ่านพระสูตรเนี่ยไม่ได้ดูชื่อของกุลบุตรทั้งหมดใช่ไหมคะก็คิดว่าปัญจวัคคีย์ก็คิดว่าโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะ
ม <laughs>
แต่พอมาดูจริงเฮ้ยชื่อใหม่ทั้งนั้นเลยนี่หว่า
ไม่ใช่ ก็คล้ายๆกันก็คือว่าท่านเหล่านี้ส่วนมากเนี่ยเป็นตระกูลสักยวงศ์เนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ออกบวชเพื่อติดตามพระผู้มีพระภาคเจ้า
เป็น คือเป็นเครือญาติ
เนาะ
เป็นคือ
เป็น
ใช่ก็ที่ดังที่สุดก็ท่านอานนท์ล่ะนะอันนี้ต้องดังสุดแน่นอนเพราะว่าอันนี้น้องชายเลย
อืมพระอานนท์ ค่ะ
น้องคนละแม่
แล้วท่าน
ท่านอานนท์นี่น้องเลยน้องจริงๆนะ
อานนท์นี่พอแบบคุ้นชินแต่ว่าท่าน อนุรุทธเนี่ยค่ะคือท่านเป็นใคร
ท่านอนุรุตนี่เป็นลูกพี่ลูกน้อง คือสักยวงศ์นี่เขาแต่งกันเองอะ
อืมใช่
<laughs> เขาแต่งกันเองนะเขาไม่แต่งกับ
อืม
หลาน
คนนอกตระกูลเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆในตระกูลเนี่ยพ่อแม่ของตัวเองเป็นพี่น้องกันหมดพัวพันกันไปหมด
ค่ะ
นะ
อืมค่ะ
ท่านอนุรุตนี่ก็เป็นลูกพี่ลูกน้อง
ค่ะ
นะแต่ท่านอานนท์นี่พ่อเดียวเลย พระบิดา
อ่าใช่ค่ะ
องค์เดียวกัน
อ๋อ
นะแต่ท่านอนุรุตเนี่ยนะพ่อแม่คนละคนกันก็จริงแต่เป็นพี่น้องเป็นเครือญาติกันหมด
อืม
แม้กระทั่งภักคุท่านกิมพิละก็เหมือนกันในที่นี้เพราะครั้งนั้นเนี่ย
ชื่อ แปลกๆ
ออกบวชกัน7ท่าน เนะมีท่านเทวทัตด้วย มีท่านอุบาลีด้วยที่เป็นคนใช้
อ๋อค่ะ
นะกษัตริย์ทั้ง6ท่านมาบวชเนะพร้อมกับผู้ติดตามคือท่านอุบาลี
ค่ะ
พอ กำลังจะบวชปุ๊บพระเจ้าก็ถามว่าเอาแล้วให้ใครบวชก่อนดีทีนี้นับถือกันตามพรรษาพอบวชแล้วต้องนับถือการพรรษายกเลิกระบบวรรณะ ทั้งหมดก็เลยยกย่องว่างั้นเอาท่านอุบาลีซึ่งเป็นคนใช้บวชก่อน
อาจารย์
เพราะกษัตริย์พอบวชที่หลังปุ๊บก็กลายเป็นว่าอาวุโสน้อยกว่าท่านอุบาลีท่านอานนท์ท่านเทวทัตท่านอนุรุตต้องกราบคนใช้เพื่อลดทิฏฐิมานะ
ค่ะ อ๋อ อืม
ลดอัตตา
อ๋ออัตราตัวอ๋อ ก็สุดยอดนะคะอาจารย์
นี่ ใช่
การที่เราจะ
นั่น พูดได้ง่ายว่านะ ท่านเป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง
ค่ะ
อืม
โด่งดังอ่ะเป็นคนดังอ่ะนะเหมือนอ่ะพูดเหมือนเป็นไฮโซอ่ะ
อ่าใช่อยู่
ออกบวชอ่ะ
แบบ
สมัยนั้นคงแบบฮิตกันใช่ไหมคะราชวงศ์ออกบวชหรือว่าเป็นเพราะว่าติดตาม
ราชวงศ์
ต้องติดตามพระผู้มีพระภาคเจ้าในตระกูลมีมติลงว่าเจ้าชายในตระกูลศากยวงศ์ควรที่จะติดตามไปดูแลพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระพุทธเจ้า
อืมเหมือนไปดูแล
นะศากยวงศ์ให้การยอมรับศาสนาของพระพุทธองค์แล้วก็ต้องสนับสนุนว่าเป็นความภาคภูมิใจของศากยวงศ์ละ
อ๋อ
เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเพียงพระองค์เดียวไม่ได้จะต้องมีตัวแทนเจ้าชายไปบวช
ค่ะ
ค่ะ
นั่นก็เป็นที่มาให้เจ้าชายอนุรุทธนะกับเจ้าชายมหานามะซึ่งเป็นพี่น้องกันคุยกัน
ต้องจำชื่อให้ชัดนะคะ ต้องจำชื่อให้ชัด
ขนาดชื่อคล้ายกันยังแบบ
อืม
คุยกันว่า
จำสับสน
เอ๊ะเราสองคนพี่น้องเนี่ยจะต้องมีใครคนหนึ่งออกบวชตามพระผู้มีพระภาคเจ้า
ค่ะ
ใครจะบวชดี นะท่านอนุรุตก็บอกว่า โอ้บวชดูท่าทางจะลำบากพี่ไปแล้วกันเนี่ย
อ๋อท่านอนุรุต
อืม
ใช่ท่านอนุรุตเนี่ยเนอะสำหรับฆราวาสทั่วไปแล้วเป็นแบบอย่างของการอธิษฐานบำเพ็ญทานบารมีที่ยิ่งใหญ่มาก
อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟัง
เป็นผู้ที่อธิษฐานว่าชาติสุดท้ายที่ข้าพเจ้าจะเกิดมานั้นขออย่าให้ข้าพเจ้าได้พบเจอกับคำว่าไม่มี โอ้โหนี่มันยิ่งใหญ่มาก
อืม ยิ่งใหญ่กว่ารวยอีกเนาะอาจารย์
ยิ่งใหญ่กว่ารวย คนรวยเป็นเศรษฐีเนี่ยเขายังพบเจอคำว่าไม่มีแต่ท่านอนุรุตเนี่ยในชีวิตชาติสุดท้ายเนี่ยในขณะครองเพศฆราวาสจะไม่สามารถพบเจอกับคำว่าไม่มีด้วยแรงอธิษฐาน
ใช่ อืม
วันหนึ่งท่านกับภัคคุท่านกิมพิละนี่เล่นกันแล้วก็นะพนันกันด้วยขนมว่าใครแพ้ต้องเสียขนม ท่านอนุรุตนี่เสียขนมจนเกลี้ยง
อืม
ก็เลยส่งคนใช้ไปบอกกับแม่ว่าให้ส่งขนมมาเพิ่ม
อืม
แม่ก็ส่งขนมมาเพิ่มท่านก็ดวงดีแพ้ตลอด นะจองอันดับแพ้ตลอดเพื่อนได้กิน
เพื่อนได้กินตลอด
หมด
ตลอดเลย
หมดตลอด
จนขนมไม่มี พอขนมไม่มีเนี่ยคนใช้ก็แจ้งว่าพระราชมารดาสั่งให้บอกเจ้าชายว่าขนมไม่มีแล้ว
อืม
ค่ะ
เจ้าชายเนี่ยไม่รู้จักคำว่าไม่มี เจ้าชายก็เลยบอกว่างั้นไปบอกเสด็จแม่ว่าส่งขนมไม่มีนัตถิปูวังนั่นแหละมา
อืม อื
เสด็จแม่รู้ว่าเจ้าชายเนี่ยไม่รู้จักคำว่าไม่มีจะสอนให้รู้จัก
ม อืม
ก็เลยส่งถาดเปล่าพ่อฝามาให้ว่าเนี่ยลูกขนมมันไม่มีแล้ว
อืม
อืม
แต่ด้วยบุญและด้วยแรงอธิษฐานที่แรงมากบุญที่ทำมาต้องออกผลออกดอกในชาติสุดท้ายถ้าเกิดว่าเจ้าชายอนุรุตเปิดฝาออกมาแล้วเจอถาดเปล่าเทวดาในพื้นที่นั้นศีรษะแตกเจ็ดเสียงโทษฐานปล่อยปละละเลย
อืม เพราะว่าท่านอธิษฐานของท่านมา
โอ้โฮ
ใช่
ว่าขอให้ความไม่มีอย่ามีแก่
มันเป็นบุญของท่าน
ใช่ใช่
ท่านอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
อืม
นั่นแหละโบราณเขาเลยมีคำสอนนะคำอธิษฐานบางคำ
อืม
นะก็ยากจนเข็นใจขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขออย่าได้พบเจอคำว่าเข็นใจขอนะ นั่นแหละมีคำอธิษฐานโบราณอาจารย์เคยได้ยินมาก็เป็นตำนานที่มาอย่างนี้
มาจากท่านอธิษฐานไว้
ใช่
พระสาวกทั้งหลายก็มาแบบ เป็นแบบอย่าง
เพราะฉะนั้นเทวดาก็เลยต้องเอาขนมทิพย์มาใส่ในถาดเปล่า แล้วพอเจ้าชายนู้นเปิดฝาออกมากลายเป็นขนมทิพย์ก็ร้องไห้
อืม
แม่นี่ใจร้ายมากเลยไม่เคยส่งขนมไม่มีมาให้เลยนี่ถ้าไม่จนแต้มจริงๆนะแม่คงไม่เอาออกมาให้แบบว่า
เพราะขนมแบบ
มันขนมทิพย์อ่ะ
เทวดาเสก
ใช
อืม
่
อยากจะลองบ้าง <laughs> อยากจะลองบ้างค่ะอาจารย์เป็นยังไงลองอธิษฐานกับเฟิร์น
ร้องไห้เลยแบบ
นั่งอธิษฐานก่อน
ปรากฏว่าแม่ก็เลยงานเข้าเลยสบายเลย
ส่งขนมไม่มีมาตลอด
ส่งถาดเปล่าตลอด
แม่ก็ไม่รู้ว่า
อืม
คือท่านก็ได้สัมผัส
แม่รู้แล้ว
อ๋อ
รู้ว่าเป็นบุญของลูก
อ๋อ
นะพอรู้ว่าเป็นบุญของลูกตั้งแต่นั้นมาก็ แม่ก็ส่งขนมถาดเปล่าให้ลูกตลอดไม่ต้องทำอะไรแล้วเดี๋ยวเทวดาเอาขนมมาให้
อืมเป็นบุญ
ท่านอนุรุตไม่รู้แม้กระทั่งว่านะข้าวนี่เกิดที่ไหน
อืมค่ะ
อืมเพราะว่าท่าน
เจ้าชายมหานามะถามว่า น้องเรารู้ไหมว่าข้าวนี่เกิดที่ไหนท่านอนุรุตบอกเอ้ามันก็เกิดบนจานไง
ใช่เพราะท่านเห็น
อืม
ก็จะกินก็เห็นอยู่ในจาน
อ๋ออยู่ในจาน
เจ้าชายมหานามะบอกมันไม่ใช่ ท่านอนุรุตบอกอ๋อมันเกิดในหม้อเหรออย่างนั้น ใช่เห็นก่อนเอาจะใส่จานนี่ตักมาจากหม้อก่อน
อ๋อ ก็
อืม
อาจารย์คะก็แสดงว่าเป็นที่มาที่ท่านออกบวชท่านก็ไม่ได้เห็นแบบความทุกข์ยากท่าน
ที่มาจริงๆก็คือว่าเนอะเจ้าชายมหานามะบอกว่าถ้าน้องไม่ยอมบวชให้พี่ไปบวชน้องจะครองเรือนเป็นกษัตริย์น้องจะต้องรู้จักการงานของทางโลกจะได้ดูแลทุกสุขของประชาชนพี่จะสอนน้องทำนา
ค่ะ อืม อืม
ว่าพาออกไปทำนา
เอาให้เพลิน <chuckles>
พอออกไปทำนาแล้วก็เลยมีความคิดว่า พี่ผมว่าผมไปบวชดีกว่า
<laughs>
ผมว่ามันลำบาก
กลัวตัวเองได้ทำนาใช่ไหม
ไม่เอาละคือแล้วทำนาแล้วได้อะไรเนี่ยก็ได้ข้าวแล้วก็กินแล้วก็ชีวิตนี่กลายเป็นว่าทำนายันตาย
ก็ ค่ะ
คือ
อืม
ก็กลายเป็นท่านอนุรุตได้ทบทวนชีวิตแล้วก็เห็นว่าชีวิตนี่เป็นธาตุของการเกิดแก่เจ็บตาย
อื
ดูแลชีวิตทางโลกเนี่ยมันไม่ดีแล้ว
ม
นะผมไปบวชไปอยู่ทางธรรมตามพระพุทธเจ้าดีกว่า นั่นเป็นที่มาท่านก็เลยไปชวนท่านกิมพิละชวนท่านภักคุชวนเพื่อนไปบวช
ค่ะ
ก็คือเครือญาติกันเป็น
อ๋อ
เพื่อนกัน
อันนี้เพื่อน
เพื่อนกัน
เพื่
เพื่อนเพื่อนสมัย
อนกินขนมอ่ะ
อืม
<laughs> เป็นเพื่อนตายไหมอาจารย์ <laughs>
ตายคืออยู่จริงก็เพื่อนตายจริงก็ท่านหนึ่งเป็นกษัตริย์ท่านกิมพิละเป็นกษัตริย์
ค่ะ
ลาออกจากกษัตริย์เพื่อไปบวชกับเพื่อน
ค่ะ
เพราะเพื่อนชวน
ทิ้งเลยใช่เพื่อนขอร้องว่าไปเถอะอย่าอยู่เลยทางโลก
อื
เนอะ
อืม
ก็เริ่มมองจะเห็นธรรมในระดับหนึ่งแล้ว
ม
นะนี่ก็ได้ชื่อว่าเป็นคนดังใช่ไหม พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสถามว่าพวกเธอยังยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์อยู่หรือเปล่า
อืม
คำถามอย่างนี้เนี่ยเนอะถ้าเราน้อมเอาธรรมนั้นมาใส่ตัว เราก็จะได้ประโยชน์ลองย้อนถามตัวเองว่า ในฐานะชาวพุทธที่ปฏิบัติธรรมนะ พวกเรานี่ยินดีในการปฏิบัติธรรมหรือเปล่า ยังยินดีอยู่ไหม
อาจารย์ถาม พวกหนูใช่ไหมคะไม่ได้อยู่ในพระสูตร
แล้วจะถามหนูอะ
ยังยินดีที่จะประพฤติพรหมจรรย์ค่ะอาจารย์
มีเวลาที่ไม่ยินดีในการปฏิบัติธรรมบ้างหรือไม่
มีค่ะอาจารย์แต่ก็
มีไหม
<chuckles> ช่วงที่ช่วงที่ช่วงที่ยัง
<chuckles> มีค่ะ
เหมือนกับยังหลงอยู่ก็ จำไม่ได้ว่าต้อง ประพฤติ คือพระสูตรนี้พออ่านแล้วรู้สึก
ช่วงเวลาในชีวิตที่ยินดีในการปฏิบัติธรรมกับช่วงเวลาในชีวิตที่ไม่ยินดีในการปฏิบัติธรรมอันไหนเยอะอันไหนน้อยกว่ากัน
อืม
ของหนูนี่คือช่วงที่ไม่ยินดีอะคง
คือ
ไม่คงหรอกเยอะกว่า <chuckles>
เออ
ที่ผ่านมานะคะ
คือ ช่วงที่รู้สึกว่าตัวเองขาดการ กำหนดหรือว่าขาดสติอะไรเงี้ยค่ะอย่างเช่นแบบเฮ้ยเผลอไม่พอใจแล้วเผลอโกรธแล้วเผลอไม่ชอบแล้วอะไรเงี้ยค่ะคือ
เออ เออ
อันเนี้ยคือเราไม่ได้ยินดีในประพฤติพรหมจรรย์ใช่ไหมคะ
อันนี้ อันนี้คือ
นี่เป็นเพราะว่าเราทั้งสองคนเนี่ยนะ มีคุณธรรมของเทวดา มีหิริและโอตตัปปะเกรงกลัวและละอายต่อบาป เนาะทันทีที่พูดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้ความละอายปรากฏขึ้น
<chuckles> แล้วก็ไม่ค่อยกล้า
เทวดามีคุณธรรมอย่างนี้ก็เริ่มรู้สึกว่า ใช่ ในฐานะชาวพุทธเนี่ยความคิดที่ถูกต้องคือจะต้องยินดีในการปฏิบัติธรรม
ค่ะ
การยินดีในการปฏิบัติธรรมคือการยินดีในการขัดเกลากิเลสตัวเองการขัดเกลากิเลสตัวเองคือการลดความโลภโกรธหลงของตนเองแต่ปรากฏว่าพอพิจารณาความจริงในชีวิตแล้วก็พบว่าตนเองนั้นมีช่วงเวลาที่ไปเพิ่มความโลภโกรธหลงให้กับชีวิตไม่ใช่ลดไปเพิ่ม
ไปเพิ่ม
เมื่อไปเพิ่มนั่นก็หมายความว่าไม่ได้ยินดีในการลดเมื่อไม่ได้ยินดีในการลดโลภะโทสะโมหะหรือกิเลสนั่นก็เท่ากับว่าไม่ได้ยินดีในการปฏิบัติธรรม ในเวลานั้นน่ะไม่ได้ยินดีในการปฏิบัติธรรมไม่นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่นึกถึงสิ่งที่ทำอยากจะลืมเลือนมันไปซะแล้วก็อิ่มเอมไปกับความโลภโกรธหลงที่ตนเองกำลังถูกครอบงำ
อาจารย์คะช่วงที่เราหลงเพลินแบบคือขาดสติแล้วก็ไปยินดีใน โทสะโมหะหรือว่าแบบไม่พอใจอะไรเงี้ยค่ะก็
เออ
คือพิจารณาตัวเองว่าอ๋อลืมคำสอนครูบาอาจารย์ที่ท่านบอกให้มีสตินะกำหนดสตินะรู้สติคืออันเนี้ยก็คือเห็นความเพลินระหว่างวัน
เออ
เห็นว่าตัวเองเพลินไปกับรูปรสกลิ่นเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือ
เออ
ก็ยอมรับค่ะอาจารย์ว่า
ทีนี้ก็คือว่าทันทีที่ถูกถามมันทำให้เราได้ทบทวนแล้วก็พบข้อบกพร่องจริงไหม
<chuckles> จริงค่ะ
ได้มองเห็นความจริงถ้าไม่ถูกถามเนี่ยเราก็เลินเล่อแล้วก็เนียนต่อไป
ถ้า ถ้าไม่อ่าน
เหมือนดึงสตินิดนึง <laughs>
นะคะ ถ้าไม่อ่านพระสูตรนี้ใช่ไหมคะก็เนียนๆโกรธแล้วก็โกรธไม่ชอบแล้วก็ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้น
แต่ก็ไม่กล้าที่จะบอกว่าเออไม่ชอบนะโกรธนะโมโหนะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าที่จะบอก
เราก็เห็นเลยว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าถามคำถามนี้เข้าไปในท่ามกลางพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดเนอะพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดก็ต้องทบทวนตัวเองทันทีว่า
ใช
เอ๊ะเรายินดีไหมเนี่ย
่
พระพุทธเจ้า
เรายังยินดีอยู่ไหม
อ๋อ
ยังยินดีอยู่ไหมนั่นหมายความว่าเราเผลอบกพร่องเลินเล่อ
<chuckles>
ค่ะ
ไม่ยินดีในพรหมจรรย์ไม่เต็มใจในการปฏิบัติธรรมหรือไม่เนอะก็ปรากฏว่าอาจารย์ก็คิดว่านั่นเป็นสิ่งที่นะก็เลยสงสัยตอนแรกว่าทำไมพระผู้มีพระเจ้าต้องถามพระทั้งหมดว่ายินดีในการประพฤติพรหมจรรย์อยู่หรือเปล่า แล้วทำไมพระทั้งหมดไม่ตอบทันที
เงียบ อืมเงียบเงียบ
ท่านก็คงคิดเหมือนเราแหละ
นี่ในพระสูตร เล่าไว้ว่าเขียนไว้ว่าถามถึง3ครั้งเลยนะคะอาจารย์ใช่
ก็เงียบ
<chuckles> ครั้งที่1พอถามออกไป ภิกษุก็นั่งเงียบ
เออ
ครั้งที่2ถามออกไปว่ายังยินดีในพรหมจรรย์ อยู่หรือไม่ก็นั่งเงียบอยู่
เออ เออ
พอครั้งที่3ท่านก็เจาะจง
เพราะฉะนั้นเนี่ยย่อมเป็นคำถามที่ต้องการให้เกิดการพิจารณาอย่างนี้
อืม
นะถ้าเข้าใจเพียงแค่ผิวเผินเนี่ยถามว่ายินดีในพรหมจรรย์หรือไม่ทุกคนก็ต้องตอบว่ายินดีเพราะว่าถ้าไม่ยินดียังจะบวชอยู่หรือ
อาจารย์คำว่าพรหมจรรย์นี้ถ้ามาศึกษาพระพุทธศาสนาใหม่นี้คืออาจารย์ขยายได้ไหมคะ
พรหมจรรย์คือการประพฤติที่ประเสริฐ นะสรุปความให้เข้าใจง่ายว่าการประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยคือการกระทำเพื่อลดโลภะโทสะโมหะ
อืมอันนี้ชัดเจนค่ะ
นะการประพฤติที่ประเสริฐที่สุดก็คือการลดโลภะโทสะโมหะก็คือการลดกิเลสตัณหาของตนเองขัดเกลา
อืม
ความโลภโกรธหลงของตนเองนั้นให้เบาบางลงไปนั่นได้ชื่อว่าเป็นหนทางแห่งพรหมจรรย์คือหนทางแห่งการพ้นทุกข์หนทางแห่งการดับทุกข์
ค่ะ ค่ะ
นะในคำอธิบายก็เป็นเช่นนี้สิ่งใดเป็นไปเพื่อการลดละโลภะโทสะโมหะสิ่งนั้นเป็นไปเพื่อพรหมจรรย์เป็นไปเพื่อการดับทุกข์เป็นไปเพื่อพระนิพพานสิ่งใดเป็นไปเพื่อเพิ่มโลภะโทสะโมหะสิ่งนั้นไม่เป็นไปเพื่อพรหมจรรย์
อืม
อื
ไม่เป็นไปเพื่อการดับทุกข์ไม่เป็นไปเพื่อพระนิพพาน
ม ค่ะเมื่อไหร่ที่ได้ยินคำว่าพรหมจรรย์ก็ต้องเข้าใจว่าเป็นไปเพื่อละจากโทสะ
โลภะ
ก็
โลภะ
โทสะโมหะ
คือ
โทสะ
โลภโกรธหลง
ง่ายๆก็คือเหมือนกันพรหมจรรย์ก็คือ
ให้จิต
ความบริสุทธิ์ที่แบบเหมือนจิตเราสะอาดขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ให้สะอาด ใสขึ้นอะไรอย่างนี้
ในที่นี้หมายถึงหนทางแห่งการดับทุกข์นั่นเองหนทางที่เป็นไปเพื่อพระนิพพานนั่นเองมี
ใสขึ้น ค่ะ
อืม
ความหมายอย่างกว้างอย่างนั้น
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่แค่เพียงแค่ถือพรหมจรรย์ในความหมายแคบๆของศีลข้อ 3
โอเคค่ะ ไม่ใช่ว่าบวชอาจารย์คะไม่ใช่ว่าบวชเข้ามาแล้วคิดว่าตัวเองถือพรหมจรรย์แต่ก็ยังมีความโลภโกรธหลงโลภะโทสะอยู่
อันนี้อันนี้
ก็อันนี้ก็ทิ่มใจตัวเองนะคะอาจารย์
ก็ตรงนั้นแหละนะ
<laughs> ผู้ปฏิบัติธรรมก็บอกว่าตัวเองมีเข้ามาประพฤติพรหมจรรย์แต่ก็ยัง
อืมแต่
แฝงด้วยความโลภโกรธหลงอยู่ก็เหมือนจี้ใจตัวเองเหมือนกันนะคะแบบ
ก็จะชัดไงอาจารย์ถึงบอกให้คำนิยามไว้ชัดๆว่าการกระทำใดมันเป็นไปเพื่อเพิ่มความโลภโกรธหลงมันก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อการดับทุกข์แน่นอนมันเมื่อไม่ได้เป็นไปเพื่อการดับทุกข์มันก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อพรหมจรรย์มันไม่ประเสริฐหรอก
ค่ะ
ค่ะ
นะมันไม่ใช่เป็นการประพฤติอย่างพรหม
หนูมั่นใจว่าคนหมายถึงว่าคนทั่วไปส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ศึกษาพระธรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเข้าใจว่าเป็นรักษาศีลข้อ3อะไรอย่างงี้หรือเปล่าเฉพาะพรหมจรรย์อย่างแคบแบบนั้นหรือเปล่า
อาจารย์ อ่า
ความหมายอย่างแคบ
ในความหมายใช
นะนี่เราพูดถึงความหมายอย่างกว้างเนาะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่อาจารย์คิดว่าเราควรจะพูดถึงเนี่ยเหลือเวลาในเบรกนี้อีกเพียงแค่4นาที
่ อืม
ค่ะ
<laughs> ก็คือเรื่องของการ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าถามว่าตถาคตพวกเธอคิดว่าตถาคตยังละอาสวะไม่ได้หรือจึงสำรวมระวังในการเสพในการบริโภคเลือกเสพเลือกบริโภคระมัดระวัง
อ๋อ
ค่ะ
อืมก็
ถามพระสงฆ์อย่างนี้
ค่ะก็คือทำไม ทำไมคืออยากให้อาจารย์อธิบายว่าทำไมพระพุทธเจ้าท่าน บรรลุท่านเป็นพระพุทธเจ้าแล้วทำไมท่านถึง
ท่านถามพระสงฆ์นะ
อืม
ว่าพวกเธอคิดว่าเรายังละอาสวะไม่ได้เหรอเลยจึงต้องสำรวมระวังทั้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจในการผัสสะกับสิ่งต่างๆนะยังมีสติในการบริโภคในการผัสสะทุกอย่าง
อา ค่ะ ท่านต้อง
เนอะเธออย่าได้คิดพระอนุรุทธท่านก็ตอบว่าไม่ได้คิดอย่างนั้นพระเจ้าค่ะ เนอะ
อืม
เนอะพูดให้ฟังเข้าใจง่ายๆก็คือว่า พระองค์ก็บอกว่าเราเนี่ยละอาสวะได้แล้ว ไม่มีกิเลสแล้ว เรายังสำรวมระวังทางตาหูจมูกลิ้นกายใจยังระมัดระวังในการบริโภค
อืมอืม
เราทำแบบนั้นทำไม
เพื่อเป็นตัวอย่างเหรอ
เพื่อเป็นตัวอย่างท่านบอกเพื่อความผาสุกของสงฆ์ของคณะสงฆ์เพื่อเป็นแบบอย่างว่าขนาดเรานี่ละกิเลสได้แล้ว
อืม อืม บรรลุแล้ว
อืม
เรายังสำรวมระวังระมัดระวังในการเสพบริโภคสิ่งต่างๆในโลกใบนี้
อ๋อโดนอีกแล้ว
อืมอาจารย์
<laughs> ขนาดเรายังไม่บรรลุอะไรยังไม่ระวังเลย
เหมือน อา
ผู้บรรลุแล้วยังระวัง
ค่ะ
หนักกว่านั้นก็คือว่าเรานี่บรรลุก็ยังไม่บรรลุแถมยังไม่ระวังอีก
<laughs> ใช่
ค่ะพระสูตรนี้เหมือนโยงคำว่าคือท่านเตือนเราก่อนที่ท่านจะปรินิพพานใช่ไหมคะบอกว่าคือให้พวกเราทั้งหลายอย่าประมาท
อย่าประมาท
อย่าประมาอ๋อ
อ๋อ
แล้ว
อัป
ก็เหมือน
ก็สอด
ปมาเทนะ
โยงมาได้แบบ
เรื่องนี้เนี่ยก็สอดคล้องกับตำนานของหมู่บ้าน
ถึงแบบ ค่ะ
นะถ้าเกิดว่าบริวารลิงของพญาโพธิสัตว์เนี่ยไม่เชื่อฟังหัวหน้าทะเลอทะล่าลงไปกินน้ำในสระนั่นก็หมายความว่า
ไม่ระวัง
บริโภคโดยไม่ระมัดระวัง ไม่สำรวมไม่ระมัดระวังก็จะต้องเป็น
อืม
นะเป็นเหยื่อของอสูรนั่นเอง เช่นเดียวกันกับผู้ที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็ไม่สำรวมระวังในการบริโภคเนาะเห็นไม่กำหนดได้ยินไม่กำหนดนั่นคือไม่ระวัง พอไม่ระวังแล้วอ่ะไอการเห็นน่ะจะทำร้ายพอเห็นสิ่งที่ไม่ถูกใจภาพนั้นก็ทำร้ายพอได้ยินเสียงที่ไม่ถูกใจเสียงนั้นก็ทำร้ายเพราะเสพแล้วว่าอย่างไม่ระวัง
โดนเลย ฟังแล้วก็ไม่ระวังก็ทำให้
ไม่ระวังในการเสพโลกใบนี้เนาะ
ค่ะ
อาจารย์คะ ก็ คือเรื่องของ ที่ทางถ้าหากว่าทางมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่เตือนอย่างเงี้ยถ้าเราก็คือเหมือนเราไม่เชื่อฟังแล้วเราไปทำเราก็ต้องเหมือนเพราะว่าเหมือนท่านผ่านมาก่อนใช่ไหมคะเหมือนกับพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้วว่าเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ก็คือถ้าทำอย่างนี้ก็ต้องเกิดเหตุอย่างนี้ถ้าเรายังขืนไปทำก็ต้องโดน
ท่านมีเมตตาเนอะท่านก็อะไรรู้ว่ามันเป็นโทษท่านก็สอนท่านก็ตักเตือนขูดขัดอะไรรู้ว่าเป็นคุณท่านก็สนับสนุนบอกให้ทำอะไรเป็นโทษก็ไม่ให้ทำนั่นครูบาอาจารย์เนี่ยท่านผ่านร้อนผ่านหนาวโบราณว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะอาจารย์เคยบอกว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ พิสูจน์ได้ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่คือต้องพิสูจน์ด้วยตนเองใช่ไหมคะ
ใช
ก็เหมือ่นกับว่าคือ เรื่องอะไรนะคะอาจารย์เดี๋ยวนะจำไม่ได้ที่อาจารย์เคยบอกอะคือเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ก็คือเป็นศาสนาที่ต้องใช้ปัญญาในการเข้ามาพิสูจน์ไม่ใช่เชื่อแบบงมงายนะคะพิสูจน์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
มีเหตุผลอันนี้ก็จะเป็นประเด็นนะประเด็นสุดท้ายนะนั่นก็คือว่าพอพูดเรื่องการละอาสวะว่าพระองค์นี้แม้ละอาสวะได้แล้วก็ยังสำรวมระวังในการบริโภคในการผัสสะกับโลกใบนี้ แล้วพระองค์ก็บอกว่านั่นก็ยังจะมีอีกเหตุผลที่อยากจะให้คณะสงฆ์ได้รับรู้ก็คือว่าที่พระองค์พยากรณ์บอกว่าบุคคลคนนี้นั้นเป็นพระอรหันต์ไปอยู่พระนิพพานแล้วอยู่แดนนิพพานคนนี้เป็นพระอนาคามีไปอยู่สุทธาวาส5ชั้นนั้นนะคนนี้เป็นสกิทาคามีเป็นคนนี้เป็นโสดาบัน นะ
อืม
ก็เพื่อที่จะให้คนที่ได้ยินได้ฟังนั้นมีกำลังใจที่จะปฏิบัติมีกำลังใจที่จะเป็นนะอาจารย์ชี้ให้เห็นชัดๆว่าเป็นกำลังใจที่จะเป็นไม่ใช่แค่เป็นกำลังใจที่จะไป คิดจะเป็น ในความหมายนี้หมายความว่าการจะเป็นพระโสดาบันนั้นจะต้องละสังโยชน์ได้3ข้อเบื้องต้นการจะเป็นพระอนาคามีจะต้องละสังโยชน์ได้5ข้อการจะเป็นพระ
อืม
อรหันต์จะต้องละสังโยชน์ได้ทั้งหมด10ข้อ เพราะฉะนั้นการจะเป็นพระอริยบุคคลเหล่านั้นเงื่อนไขก็คือต้องละกิเลสได้ตามเงื่อนไข คนที่จะเป็นพระอริยบุคคลก็ต้องละกิเลสไม่ใช่คิดแต่จะไปจะไปโดยไม่พยายามละกิเลส
อืม
มันก็จะไม่สามารถไปได้เพราะไม่สามารถทำคุณสมบัติที่ถูกต้องตามเงื่อนไขของพระอริยบุคคลแต่ละขั้นนั้นให้บังเกิดเช่น
อืม
พระโสดาบันต้องละตัวตนสักกายทิฏฐินะ
ค่ะ
ต้องละความลังเลสงสัยได้นะต้องมีศีลพัตตปามาสละศีลพัตตปามาสได้นะต้องได้คุณสมบัติอย่างนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปุถุชนผู้ได้ไม่ได้ปฏิบัติไม่เข้าใจเนี่ยได้แต่อธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระโสดาบันขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระสกิทาคามีขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระอนาคามีขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระอรหันต์ขอให้ข้าพเจ้าได้ไปนิพพานในชาติใดชาติหนึ่งด้วยเถิด
ไปนิพพาน อ
อืมื
ม
แต่ถ้ามีแต่คำอธิษฐานแต่ไม่ได้ลงมือกระทำเลยไม่ได้ลงมือละตัวตนเลยไม่ได้ลงมือละทิฏฐิเลยละสักกายทิฏฐิเหล่านั้นละกิเลสเหล่านั้นอธิษฐานไปเป็นล้านล้านชาติก็ไม่ได้ไปหรอก
อาจารย์คะ อืม อธิษฐานให้ตัวเองเป็นสกิทาคามีแต่ยังไม่รู้ว่าต้องละโลภะโทสะโมหะ
ก็คือไม่รู้ว่าจะต้องขัดเกลากิเลสตัวเองอย่างไรพระเจ้าบอกว่าเนี่ยที่เราบอกว่าคนคนนี้พยากรณ์เนี่ยก็เพื่อที่จะให้ปุถุชนแล้วก็ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาที่ปฏิบัติธรรมอยู่เบื้องหลังเนี่ยได้มีกำลังใจ
ที่พยากรณ์ไว้ อืม
ที่จะขัดเกลา ไม่ใช่แค่อยากไป แต่มีกำลังใจที่จะลงมือขัดเกลาตัวเองได้อย่างเต็มที่นี่สำคัญ
อืม
ค่ะใช่
สอดคล้องกับที่หนูพูดว่าเป็นศาสนาที่จะต้องลงมือปฏิบัติพิสูจน์
ค่ะใช่ไม่ใช่แบบงมงายนะคะศาสนาพุทธไม่ใช่แบบงมงายเพราะว่าถ้าอยากรู้ว่าศาสนาพุทธคืองมงายนี่ต้องเข้ามาพิสูจน์แล้ว อย่างเช่นท่านครูบาอาจารย์บอกว่านั่งสมาธิแล้วคือสงบจริงมีความสุขจริงอันนี้ต้องมาฝึกใช่ไหมคะ
ใช
เพราะว่าพิสูจน์ได้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แบบไม่ใช่มโนเองนะคะก็คือต้องลงมือปฏิบัติ
่ อืม อืม
อันนี้คือศาสนาพุทธก็คือปฏิบัติแล้วเห็นผลถึงกล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ว่าสงบ
นะอา
บ้างช่วงนั่งสมาธิ
<chuckles>
ค่ะ ก็เวลาพอสมควรนะคะในช่วงนี้แล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าให้อาจารย์ มาสรุปปิดเบรกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมีแขกรับเชิญที่จะมา
ให้
ให้แลกเปลี่ยนคือว่าวันนี้พระสุดได้ให้อะไร
แลกเปลี่ยน แต่สนุกเนาะ
กับ ได้บ้างนะคะ แล้วก็จะมีการถวายผ้าป่าเหมือนเช่นเคยค่ะ แล้วก็มีการสวดโพชฌงคปริตนะคะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ เดี๋ยวพบกันในช่วงหน้าค่ะ
องค์ใด พระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้ว เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม ฉุดโลก
เพิ่มสีสันสดใสในสไตล์ของคุณ ด้วยนวัตกรรมสีทาบ้าน สี Nano Super Special Armor TPI NP 100S และ NP 100SW สีทารองพื้นสูตรผงใช้งานง่าย เพียงผสมน้ำแล้วตีกวนเนื้อสีให้เข้ากันสำหรับทาผิวผนังชั้นแรก ผลิตจากซีเมนต์เบสคุณภาพสูง ช่วยเพิ่มการยึดเกาะผนังได้ดีอีกชั้นทำให้ผิวคงทนและเรียบเนียน สามารถใช้ได้กับงานปูน งานไม้ งานเหล็ก และไฟเบอร์ซีเมนต์และเพิ่มความสวยงามไปอีกขั้น ด้วยสี Nano Super Special Armor TPI NP 101S Top Coat สูตรน้ำ สีทาผนังภายในและภายนอก ใช้ง่าย สามารถเปิดใช้งานได้ทันที เนื้อสีเข้มข้น ยึดเกาะสูง ปกปิดพื้นผิวเดิมได้เป็นอย่างดี ด้วยการทาเพียงชั้นเดียว สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่าย นอกจากนี้สี Nano Super Special Armor TPI NP 100S NP 100SW สีทารองพื้น และ NP 101S สีทาภายในและภายนอก ซึ่งมาพร้อมกับความพิเศษที่เหนือกว่า สามารถใช้ได้กับอุปกรณ์ลูกกลิ้ง แปรงและเครื่องพ่นสี ทาได้ทันทีหลังฉาบปูนแห้ง ไม่ต้องเสียเวลาหลายวัน ทาทับรอยแตกลายงาได้เป็นอย่างดี สวยทนทานไม่หลุดล่อน อีกทั้งยังช่วยป้องกันการเกิดเชื้อรา ไม่มีกลิ่น ปราศจากสารระเหยซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 678 6547-52 หรือ www.tpipoline.co.th
ศูนย์วิปัสสนามูลนิธิโพธิวนา ขอเชิญร่วมปฏิบัติธรรม เพื่อเสริมบุญเสริมบารมี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 089 219 6523 083 028 5767
เรามาเปลี่ยนวิถีชีวิตกันเถอะค่ะ รสชาติที่อร่อย แล้วก็วิถีชีวิตที่ดี ความมีสุขภาพดีจะเป็นของเรา ในส่วนของวายโซย่าเราจึงได้คิดและพัฒนาอาหารเพื่อสุขภาพกึ่งสำเร็จรูปที่ง่ายกับการปรุง แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาติของโลกด้วยค่ะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ เข้ามาเป็นส่วนร่วมกับเราสิคะ เป็นวีแกนกับวายโซย่าค่ะ
ค่ะ กลับมาพบกันในช่วงที่3นะคะ ก็ในช่วงนี้นะคะ ก็อยากให้อาจารย์ช่วยสรุป รวบ <laughs> ที่พระสูตรในวันนี้เลยค่ะว่า เป็นยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยว จะมีน้อง ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ มาร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยอะค่ะ
ก็สรุปพระสูตรนะนฬกปานสูตรเนี่ยนะประเด็นที่น่าสำคัญก็คือพระเจ้าได้ยกย่องถึงกุลบุตรที่มีชื่อเสียงที่ออกบวชจากเรือนเพื่อการดับทุกข์เนาะไม่ได้ถูกภัยร้ายไม่ได้ถูกโจรไม่ได้เป็นโจรไม่ได้ถูกพระราชาตามจับก็คือไม่ได้ออกบวชด้วยเหตุผลอื่นๆเลยแต่ออกบวชด้วยเหตุผลว่าเพื่อที่จะละความทุกข์เนาะท่านว่า กุลบุตรเหล่านี้เนี่ยออกบวชตั้งแต่อายุยังน้อยแม้ว่าจะอยู่ในวัย